ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเข้ามา ชมบรรยากาศ เซเว่นน้อยกลางทงแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ปิดร้านแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ ประตูลงเรียบร้อยครับ หลังจากที่เปิดร้านมาตั้งแต่ เช้าเนาะพี่น้อง โอ้ตื่นตั้งแต่ตีห้าพุ่นละครับเปิดตั้งแต่ตีห้าเนาะจนถึงขณะนี้ก็ถึงเวลาปิดละค่ำแล้วพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาในเมืองบรรยากาศเซเว่นน้อย ของวิถีชีวิตพอเพียงนำ เพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย เฮ็ดเป็น เป็นรายได้เสริมเนาะพี่น้อง เป็นร้านค้าน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ขายของกับเบ็ดเตล็ดจังซี่ล่ะพี่น้องนะที่มองเห็นนี่นะครับ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าที่เฮาเอามาคงมาขายล่ะครับก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ เป็นร้านค้าน้อยๆเนาะพี่น้องวิถีชีวิตพอเพียงก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ ที่เป็นพวกเครื่องดื่มที่เป็นพวก ขนมนมเนย นะครับที่จะเป็น หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนี่ยอย่างตู้แช่เฮาอย่างซี่ก็ วิถีชีวิตพอเพียงก็ใส่สองตู้เป็นร้านน้อยๆครับพี่น้อง เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วล่ะ เป็นตู้แช่แน่เป็น อ่าเฮาก็แช่เครื่องดื่มแช่ หลายๆอย่างนั่นแหละครับพี่น้อง ให้บริการพี่น้องเฮาเนาะ เอาบรรยากาศอยู่ร้านค้ามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับหลังจากปิดร้านแล้วมื้อนี้ โอ้ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮา ค้าเฮาขาย ตั้งแต่เช้า เปิดร้านตีห้ากว่ามาปิดเอากระทุ่มกว่าๆครับกับบ่อยู่เด็กแล้วครับพี่น้องก็อยู่ ก็พอสมควรเพราะว่าปกติแล้วแต่เมื่อเช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้าอีกแล้วเราก็ต้องไปทำงานนำ เพราะนั้นก็เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับ จังที่แหละครับพี่น้องเนี่ยก็เป็นสินค้า โดยทั่วไปเนาะพี่น้องเนี่ย ที่วิถีชีวิตพอเพียงเอามา ไว้ทำบริการพี่น้องเขา ก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเมืองหลายรอบแล้วล่ะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคโดยทั่วไปเนาะพี่น้องเนี่ย ในหลายอย่างที่วิถีชีวิตพอเพียงเอามา เอามาว่างขาย เอามาว่างขายแล้วก็เสริมรายได้แล้วครับพี่น้อง เพราะอย่างไรที่สุดก็ เขาก็มีรายได้รายได้อีกส่วนหนึ่งนี่ก็คือ ทำงานประจำอยู่แล้ว คราวนี้สิ่งที่วิถีชีวิตพอเพียงมาเฮ็ดก็คือพวกร้านคงร้านค้า เป็นโชห่วยหน่อยๆเนาะพี่น้องเนี่ยเอามา เสริมรายได้เฮาอีกส่วนหนึ่งครับ นอกจากที่เฮา มีรายได้ประจำสำหรับ เฮา อ่าทำงานเป็น มนุษย์เงินเดือนแล้วนี่ก็ ส่วนนี้ก็เฮ็ดให้เราเสริมรายได้อีกส่วนหนึ่งเลยครับพี่น้อง ถ้าว่ายุคเดี๋ยวนี้ มันพอขายได้บ่ เพราะว่า ทั้งโควิดเนาะพี่น้อง อีกอย่างก็เศรษฐกิจเฮาก็ก็ยังพี่น้องเขาได้ยินฟังข่าวอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ โรงงานหลายโรงงานเขาก็ปิดเนาะ แต่ว่าโชห่วยเฮานี่ก็ยังอยู่ได้แบบสบายๆครับพี่น้อง เพราะพี่น้องเฮาก็ ก็ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับว่าจะเป็นพวกกะปิน้ำปลา ปลาร้าปลาแดกเฮาบ่นี่แหละครับปลากระป๋องเฮาบ่นี่ล่ะเฮาก็ยังถือว่าเฮาขายได้อยู่โดยตลอดอยู่เนาะพี่น้องเนี่ยก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายรอบหลายเทื่อแล้วล่ะครับ เป็นร้านค้าน้อยๆเซเว่นน้อยกลางทุ่งเนาะวิถีชีวิตพอเพียงตั้งชื่อให้ครับ เป็นเซเว่นน้อยกลางทุ่ง ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮา มีรายได้เสริมเนาะพี่น้องจังหลายๆอย่างที่วิถีชีวิตพอเพียงเอามาวางขายจังซี่ล่ะครับ สินค้าเบ็ดเตล็ดสินค้าที่เฮาใช้อยู่ใช้กินอยู่ในครอบในครัวเฮานี่แหละครับ ของง่ายๆนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดชั้นวางแล้วก็เอามาวางขายก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องมี อ่า อิหยังมากมายครับ ถือว่าเฮาไปซื้อมาจากร้านส่ง เสร็จแล้วเฮาก็มาวางขายจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เป็นเซเว่นน้อยๆ เป็นนมเป็น ขนมขนมครับก็มาวางขายเนาะพี่น้อง เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาส ปิดร้านแล้วครับพี่น้องค่ำละ พอวิถีชีวิตพอเพียงก็เปิดมาตั้งแต่ ตีห้า จากตีห้า จนถึงณเวลานี้ก็ถือว่าเรา ก็ถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนี่ย ค่ำแล้วก็ ปิดร้านปิดซ่อง ตื่นแต่เช้า มื้ออื่นเราก็ต้องมาเปิดร้านเพื่อค้าเพื่อขายอีกรอบหนึ่งครับเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ เซเว่นน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เป็นร้านค้า ที่ก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะ ผู้ใดที่บ่ทันได้ อยากมีรายได้เสริมอย่างหนึ่งของวิถีชีวิตพอเพียง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วนะเฮาก็มาเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดส่วนร้านค้าเนี่ยเฮาเสริมเข้าไปอีกส่วนหนึ่งครับ ให้มีรายได้เนาะอย่างน้อยเฮาได้รายได้เสริมเข้ามาก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่เฮ็ดให้เฮา อาจสิลดค่าใช้จ่ายเฮาก็บ่อาจแล้วครับพี่น้องก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายเฮาอยู่ เป็นการ หารายได้เสริมเฮาอีกอย่างหนึ่งต่อพี่น้องเนี่ย แนวง่ายๆที่เฮาคือทุกคนวิถีชีวิตพอเพียงคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่สิ ที่ที่ อ่ามาเฮ็ดกิจการน้อยๆจั่งซี้ได้ครับ แต่ถามว่ารายได้มันโอเคบ่ อ่าวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ยเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่งหลายรอบแล้วเนาะ สำหรับกำไรนี่ก็คิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายสมมุติบ่ต้องสมมุติล่ะครับเศรษฐกิจทุกมื้อนี่เฮาก็ อาจสิมองว่า อ่ามื้อหนึ่งเฮาขายได้จัก สามพัน ตีว่าเดือนหนึ่งก็ประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งหรือขาดแสนนะแต่เดี๋ยวนี้มันเศรษฐกิจมันอาจสิบ่ บ่ บ่คือเก่าเนาะครับพี่น้องแต่ก่อนนี่ยอมรับว่าขายดีแต่เดี๋ยวนี้ก็อาจสิลดลง อ่าตีซะว่าเดือนหนึ่งแสนหนึ่งอย่างขี้ร้ายเฮาก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮาก็ได้ สองหมื่น ครับก็ถือว่าเป็นกำไรที่ ที่ มันหาง่ายๆเลยครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับเพื่อหลายคนเพิ่น เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ คือสิ่งที่อันใดมันดีแล้วในวิถีชีวิตพอเพียงก็อยากให้พี่ให้น้องเขาได้ ได้ เอาล่องไป ล่องไปพิจารณาแล้วก็ อ่า ไปเบิ่ง ว่า มักทางนี้บ่เพราะว่าร้านค้ามันก็บ่แม่นว่าสิ่งที่มันเฮ็ดยากนะครับพี่น้อง ลงทุนก็บ่หลายครับของสินค้าที่เฮาเอามาก็จังวิถีชีวิตให้ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่แหละครับก็เป็นสินค้าโดยทั่วไปนี่แหละครับ น้ำปูน้ำปลา สิเป็นพวก เขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้องเนี่ย เครื่องดื่มทั้งหลายนี่แหละครับ น้ำอัดลมเฮาแหน่อิหยังสารพัดเฮานี่แหละครับ เฮาก็ เอามาว่างมาขาย ให้พี่ให้น้องเฮาได้ ใช้บริการเนาะ ก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่วิถีชีวิตพอเพียง เฮ็ด เฮ็ดร้านค้ามานี่ก็หลายปีแล้วล่ะครับพี่น้อง ประมาณ ตั้งแต่ปีห้าห้ามานี่ก็แปดปีแล้วครับก็โอเคอยู่ครับ เฮาก็เป็นการเพิ่มรายได้เฮาอีกส่วนหนึ่งเนาะรายได้ที่เฮาสามารถที่สิ ที่สิ เฮ็ดให้ เฮามีรายได้เพิ่มไปอีกส่วนหนึ่ง บรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ร้านค้า เซเว่นน้อยกลางทุ่งของวิถีชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ ปิดร้านแล้วก็ อยากเอาประสบการณ์อยากแค่เรื่องดีๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำ ประสบการณ์ที่ อ่าบ่ต้อง ใช้ความรู้ความสามารถมากมายนักนะครับ ก็ที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาที่ยังบ่ทันได้คิดว่าสิเฮ็ดหยังนี่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องไง วิถีชีวิตพอเพียงก็อาศัยว่าเป็น อ่า เป็นประสบการณ์เอามาเว้าให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง รายได้นี่ก็ ก็ดีกว่าเฮาไปไปรับจ้าง รับจ้างมื้อละสามร้อยนี่ทั่วสิได้เงินมื้อละมื้อหนึ่งนี่ทั่วสิมุมมื้อนี่โอ้พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าคันเฮามาเฮ็ดจั่งซี้แล้วนี่เฮ็ด ร้านคงร้านค้าเฮ็ด จั่งซี้แล้วนี่ก็ ก็อีกอย่างหนึ่งครับที่เป็น ที่เป็นรายได้ที่ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงก็เห็น สิ่งมันดีๆจั่งซี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา เอามาลองพิจารณาเบิ่งว่า ผู้ใดอยาก ยังคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยังก็ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ยวิถีชีวิตพอเพียงเอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องเฮาก็แล้วกันเนาะ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับ ที่ได้บ่พลาดคลิปที่วิถีชีวิตพอเพียงเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ อ่ะฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงนำครับขอบคุณพี่น้องเฮาครับผมสวัสดีครับ